พูดได้คำเดียวครับว่า ที่นี่เนี่ย มันดีมากโดยเฉพาะ ฤดูนี้ น้ำใสน้ำฟ้ามาก ผมว่าผมพูดหลายรอบแล้วนะแต่ผมว่าผมไม่ได้มาเสม็ดนานจนผมลืมว่ามันสวยขนาดเนี้ยแล้วทรายก็ละเอียดขนาดนี้ปกติเวลาดูรูปคนอื่นถ่ายเราก็คิดว่าโอ๊ยแต่งเยอะ จริงๆก็ไม่นะก็เป็นอย่างนี้แหละ
Afraid, emotions getting in your way. Afraid, but why you let me fall in love if you're afraid to commit? And don't call me in the middle of the night and say that you're not able to be loved. That's not right. No, I don't wanna be that one. Still a million miles from you. So I'm gonna let you go. Oh boy, if you only knew. Not a day goes by
สวัสดีครับผมป้องนะครับ ก็ตอนนี้เรามาถึง อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับอาทิตย์นี้เรามาเที่ยวกันที่เสม็ดนะครับเด็กๆไม่เคย ไปเที่ยวเสม็ดเราก็พามาเที่ยวเสม็ดคือจริงๆเนี่ย เราก็คิดว่าอยากจะพาเด็กๆไปทะเลนะที่น้ำใสๆอะไรนะครับช่วงนี้ฤดูหนาวเนี่ยน้ำทะเลจะใสทางฝั่งภาคเนี้ยเนาะภาคแล้วภาคอะไรวะภาคตะวันออกก็คือพวก ระยองพัทยาอะไรพวกนี้นะครับน้ำจะใสเราก็คิดว่าไปที่ไหนดี ก็เลย มาเสม็ดแล้วกันนะครับกางเต็นท์บ่อยละพาเด็กๆมา สบายบ้างไม่ต้องกางเต็นท์ผมก็สบายด้วยนะครับ แล้วผมก็เป็นคนชอบออกเช้านะครับก็เลยออกแต่เช้า ก็มาถึงตอนนี้ 9:41 นะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงบนฝั่งก่อนแล้วค่อย ขึ้นเรือ ข้ามไปที่ฝั่งเสม็ดกันนะครับก็มีเวลาเหลือก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวที่อุทยาน เขาแหลมหญ้าก่อนสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนนะครับก็คือตอนนี้เขามีการปรับปรุงใหม่เมื่อก่อนตอนที่ผมมาเนี่ย เราสามารถที่จะนำรถ ลงไปจอดข้างล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้เขาให้จอด ที่ลานด้านบนก็คือลานนี้ครับ ลงไปจอดข้างล่างไม่ได้แล้ว ให้เดินลงไปเขาบอกว่ามีการปรับปรุงพื้นที่สวยกว่าเดิมก็สวยยังไงเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยดีกว่าครับอันนี้เป็นสะพานไม้ที่มาใหม่นะครับมีลิงด้วย นี่เห็นไหม ลิงเข้ามาใกล้มาดู นี่เป็นลูกลิง ตัวเล็กนิดเดียวน่ารักเชียว นี่โอ้โหเป็นฝูงลิงนะครับเป็นฝูงลิง ข้างล่างก็มีตรงนี้ก็มี โอ้นี่เป็นลิงตัวใหญ่ ไหนว่าไงเนี่ยโอ้โห นั่งหาเห็บหาหมัดกินกันใหญ่เลย แล้วตรงนี้ดีนะครับเป็นสะพานไม้ที่เขาบอกว่าเขาทำใหม่ ข้างล่างก็มีลิงตัวเล็กๆมีลิงตัวเล็กๆนี่ เราอยู่ตรงไหนนะ
เลข7
ใช่ลูกเราอยู่ตรง เลข7ถูกต้องตรงนี้ นี่เราอยู่ตรงนี้
This is where you take the boat to that
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนี้กันลูก
เกาะช้างอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ลูกนั่นเกาะเสม็ดลูกที่เราจะไปพักคืนนี้นี่แหละ
เกาะเสม็ดอยู่ตรงนั้น เกาะเสม็ดเป็นเกาะตรงนั้นใช่ไหม
ใช่เกาะที่เห็นข้างหน้าเนี่ยแหละลูกที่เราจะไปนอนคืนนี้
จะกางเต็นท์ตรงไหนเห็นปะ แล้วก็กลางคืนก็ตั้งสายสิญจน์ได้
ผมจะบอกว่า ผมเนี่ย มาที่นี่ก็หลายครั้งนะครับ ไม่เคยรู้เลยว่า กางเต็นท์ตรงนี้ได้เซอร์ที่ซูดหรือเขาทำใหม่ก็ไม่รู้ ไม่เคยรู้ว่าแบบ มีอย่างเงี้ยคุณ คือถ้าจะมากางเต็นท์จริงๆกลางนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ดูดีเลยอะแล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วยห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้เลย หรือเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่เคยมา <laughs> ปกติมาทีไรก็ ไปเดินทางนู้นอะ ตรงนู้นมันเป็นแบบจุดที่คนมาถ่ายรูป อ่ะไหนๆมาละไป พาไปดูห้องน้ำหน่อยแล้วกัน โหมาวันธรรมดานี่ไม่มีคนเลยเนี่ย อ๋อแถมเป็นช่วงหลังปีใหม่ด้วยมั้งอันนี้เป็นศุกร์หลังปีใหม่ครับ คนก็เลยอาจจะน้อยนี่ มีคนกางเต็นท์คนหนึ่งนี่ อ่ะมาดูกัน โหมีใช้หินอ่อนด้วยเนี่ยไฮโซ นี่คุณ นี่ดูเป็นลายหินอ่อนนะครับโอ้ย ห้องน้ำนี่ก็ดูหรูหรา แยกห้องอาบน้ำด้วยมีที่แขวน เฮ้ยดีไม่ผมไม่เคยคิดจะมากางเต็นท์ที่นี่เนี่ยเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย เฮ้ยคุณจะได้ ห้องน้ำ อันนี้คือเขาไม่ได้ความสะอาดแต่ผมถือว่านี่คือสะอาดนะ เฮ้ยดีโอ้ โหประทับใจตื่นเต้น นี่ก็ โถฉี่ เฮ้ยคุณ เจ๋งเฮ้ยประทับใจ เฮ้ยประทับใจจริงๆเนี่ย ไม่คิดว่าดีแบบนี้คือมาทีไรอ่ะก็เข้าใจว่า เขามีแต่ที่แบบ ฝั่งด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปด้านนู้นกัน เฮ้ย อย่างนี้ดี ไม่รู้ต้องจองก่อนเข้ามาหรือเปล่าแฮะหรือเข้ามากางได้เลยไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองถามที่นี่ดู น้ำก็เล่นได้ด้วยนะนี่มีหาดตรงนี้ดีเว้ย
ขอเล่นทรายได้ไหม
อยากเล่นแต่เดี๋ยวเล่นที่เกาะ
เดี๋ยวไปเล่นที่เกาะได้เลยลูกมาเดี๋ยวเรา มีทางนู้นมีเพียมีอะไรให้ดูเดี๋ยวเราไปเดินทางนู้นกันลูกมีที่เดินไปอีก จากที่เรายืนวิเคราะห์อยู่นะครับ ถ้าท่านที่รู้แล้วก็ถือว่าผมไม่รู้เนาะ <laughs> ผมไม่รู้อ่ะผมเห็นเนี่ยครับเขาจะมีกรอบตีเส้นใช่ไหม แล้วก็มีเบอร์ด้วย
เด็กๆคะ
แล้วก็เนี่ยมีเบอร์ทุกอันเลย แปลว่าน่าจะต้องจองที่ก่อนเข้ามานะ
แบงค์พี่เล่นกับ
ฤดูนี้น่ามา
เดี๋ยวนั่งเรือข้ามไปแล้ว
ที่นี่ดีนะครับ น้ำใสแจ๋วเลย เนี่ยครับ น้ำใสสวย บรรยากาศดี ต้นไม้เยอะ ทำไมผมเซ่ออยู่นาน มาที่นี่ก็ แต่ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเพราะว่าปกติเนี่ยครับ จะขับรถลงมาถ้าขับรถลงมาเนี่ย เราจะไปด้านนู้นอย่างเดียวเลยเราจะไม่ลงมาทางนี้เลยจะไม่เลี้ยวมาทางนี้เลยเพราะเดี๋ยวถนนนะครับมันจะลงมาจากด้านนู้นแล้วก็ไปด้านนู้นเลย ทุกครั้งก็เลยไม่เคย ที่จะเดินมาทางนี้เลย น้ำทะเลก็ใสมากครับ ฤดูนี้เป็นฤดูที่น้ำทะเลใสครับ น่ามาเที่ยว ช่วงหน้าหนาวครับ ทะเลฝั่งตะวันออกตะวันออก สวย อากาศก็ไม่ร้อนด้วยครับมันก็เลยเป็นช่วงที่น่าเที่ยวนะสำหรับผมเนี่ยตรงเนี้ยดี แต่ว่านี่ขนาดแค่ 10 โมงนะครับ แดดร้อนมากมหาศาลเลยผมบอกเลยแดดร้อนแบบ ร้อนไปไหนร้อนจริงจัง โหมีปลาในน้ำด้วย ปลาในน้ำอยู่ทางนู้น จะบอกว่านี่ผมเดินมาจาก ทางนู้นเลยนะครับ จริงๆมันไม่ได้ไกลนะครับแต่ร้อน เนี่ยมันยังมีต่อไปถึง นู่นเลย ไม่รู้ไปสุดตรงไหนไม่รู้ผม ขอพอแค่ตรงนี้แล้วกันเท่าที่ดูก็ น่าจะอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็สวยดี โง่แต่น้ำใสจริง น้ำใสเชียววันนี้ หลักฐานว่าผมอยู่ที่เขาแหลมย่า ตามนี้เลย อะไรที่ทุกคนต้องถ่ายรูปเนาะ โหจะบอกว่าร้อนแบบน่ากระโดดลงน้ำมากคุณน้ำโคตรใสอ่ะ แล้วก็ท่าทางจะเย็นสบายไม่ได้หนาวนะน่าจะเย็นสบาย น่าลงมากๆเลย
บิ๊กมา
โอเคครับอันนี้เรา จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับที่ นี่ครับ ถ้า เทียบเรือเทศบาลตำบลบ้านเพ คนที่สปีดโบ๊ทที่เราจะขึ้นเนี่ยเขา ก็น่ารักนะเขามากักที่ให้เราด้วยวันนี้เราไปสปีดโบ๊ทนะครับเพราะว่า จะได้ไม่ต้องปะปน ก็เราพยายามลดโอกาสที่จะ เสี่ยงติดโควิดเดี๋ยวผมเอาของลงก่อนนะครับเดี๋ยว
ไปเจอกันอีกที <laughs> โอเคครับก็เราจอดรถที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา นั่งรถสกายแล็บไป ต้องจ่ายค่าจอดรถครับ คืนละ60 บาท เราอยู่2 คืน
2 คืน 3 วัน เออมามาล่ะ
นี่ไงมาม้า
พวกมามาใช้นั้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวมาม้านั่งนี่ อ๋อเขาขี่เข้าไปส่งที่ในเรือตรงนู้น เราก็นึกว่าไปที่อื่นเลย คือจริงๆอากาศไม่ได้ร้อนนะแต่แดดมันร้อนพอมีลมก็สบายเลย
ลม
เนี่ยดูสิ
บางอ้อ6 คน 4 3
อ้าวไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
แล้วขากลับทำยังไง
โทรเรียกแล้วเขามารับ
อันนี้ของ
Not a day goes by without you on my mind. You couldn't go on together. You said nothing lasts forever. Though you can't deny, hold it all inside.
นี่ เห็นไหมมันบัมปี้ใช่ไหม
No, you can trust me. Just close your eyes, knowing that I'm around.
จ๋า
Be around, yeah. You're not scared of love, just scared of love. Alright, alright, enough. Just tell me if you want my love
เฮ้ยมิวเรามีเรือแข่งด้วย
or not,
เรือลำนี้แข่งกับเราอยู่
or not. 'Cause I don't wanna be that one.
ไอ้ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงรู้ได้ไง
Still a million miles from you.
เพราะมีนม
Yeah.
มาถึงแล้วครับ นี่ก็ต้อง เข้าต้องผ่านด่านเช็คนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนไอ้หลบหน่อยค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับแต่ว่าเราจ่ายมาแล้วจากที่เราแวะที่ เขาแหลมย่านะครับเพราะที่นี่คือวนอุทยาน เขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดก็คือได้หมดเลยตรงนี้เป็นอุทยานเดียวกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมาก็แวะได้ครับไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแต่จริงๆก็ไม่ได้แพงครับ หาดวงเดือน
เหมาไปได้ไหมเหมาเท่าไหร่ ไปเลยไป
ไปเลย
ไป
ขึ้นไปเลยเด็กๆขึ้นไปเลย
หลังจากผ่านจุดตรวจคัดกรองนะครับเราก็เหมารถ2แถวไปที่โรงแรมครับซึ่งแบบนี้สะดวกกว่าสำหรับเราเพราะว่าเรามีเด็กเล็กแล้วก็กระเป๋าเราก็ค่อนข้างหนักครับที่สำคัญจะได้ไม่ต้องอยู่กับคนเยอะนะครับปลอดภัยทั้งกับเราแล้วก็กับเขาด้วยค่าเหมารถ2แถวไปที่ c samet ซึ่งอยู่ปลายสุดของอ่าววงเดือนเนี่ยอยู่ที่300 บาทครับ
น่ามาป๊าป๊าอุ้มลงไหมป๊าป๊าจับลงอุ้มลง เอ๊บ จ่ายตัง300
เราอยู่ที่ไหน
เนี่ยไงลูกอยู่ที่พักเรา
เราเข้าไปในนี้ฮะ
ใช่เนี่ย สุดอ่าวพอดี
ไปเลยเดินไป
ป้า ขอบคุณครับ ถึงแล้วนะครับ c samet ชุบ ชุบ ตามที่เห็นเลยนะครับ ที่นี่น้ำใสมากผมไม่ได้มาเป็น10 ปีเลย สำหรับท่านที่มาบ่อยก็คงรู้นะครับมันใสแต่นี่มันใสจริงๆนะ ใสแบบ จริงจังอ่ะ ไม่ต้องไปภาคใต้ก็ได้เนี่ย ผมเดินไปให้มันแบบ สว่างๆหน่อยเนาะจะได้เห็น โอ้ เนี่ยครับ นี่ลึก ลึกมากแล้วนะนี่คือถึงเป้าผมแล้วอะ แต่ก็ยังเห็น สวยมาก ตัดสินใจถูกแล้วที่มาค่ะ อะไรลูก
If you have to, I just wanna pretend that you're mine for the last time. Is that alright? Just tell me your life you have to. I just wanna pretend. All I need is you, you, yeah, yeah, you. All I need is you, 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 you. All I need is you.
ใช้เป็นพิสูจน์นะเล่นใช้เป็น
นี่
แล้ว
เพราะมันมั่นคงใช่ไหมเด็กเยอะ
มืออาชีพมืออาชีพ
เยอะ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 
เอาเยอะกันใหญ่เยอะกันใหญ่
ไม่เยอะมันบางทีทำให้มันเวฟอยู่ข้างบนแล้วพิซซ่าอยู่บน
นี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ 5:52 ละจะ6 โมงละ วันนี้วันศุกร์นะครับหาดก็ ไม่มีคนเลยแต่ก็ต้องบอกว่า ตัวผมเนี่ย คือเลือกที่จะ มาอยู่หาดที่เป็นหาด ริมริมอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็เลย ไม่ค่อยมีคนปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกหาดนะครับ ที่เป็นหาดที่อยู่แบบบริเวณกลางๆนะครับ อย่างเช่นทางนู้นอย่างเงี้ยนะที่เป็นกลางๆอย่างเงี้ย ก็จะมีคนเดินผ่านเยอะ ถ้าเกิดแบบชอบสงบสงบ ก็แนะนำว่าให้เลือกหาดที่อยู่แบบ ริมริมอ่าวอย่างเงี้ยครับก็ผมก็เลือกริมอ่าวจะได้ สบายๆหน่อย ไม่ค่อยมีคนผ่านเนี่ยเงียบๆแต่ตอนนี้คือได้ยินเสียงจากทางนู้นนี่คือ ดังมาก ตึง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 ดังเดี๋ยวเราจะไปตื้อๆทางนู้นด้วย
Not a day goes by without you on my mind. You couldn't go on together. You said nothing lasts forever, though you can't deny. Hold it on.
ที่นี่ก็มี ร้านอาหารเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้จะเลือกร้านไหนดี เอาร้านไหนดีไอพี่ยูมาลูก นี่ โอ้เลือกก็จัด
เห็นไหมอะไรอ่ะ
ร้านนี้ก็ดูน่านั่งแต่ว่าผมว่ามองไปทางนู้นก็มีร้านน่านั่งด้านนี้ก็มีนี่อันนี้ แล้วลองไปดูก่อนว่า ร้านนี้โอเคไหม สำหรับอาหารเย็นนะครับก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราว่าร้านอาหารที่อยู่บนหาดนะครับก็มักจะรสชาติคล้ายๆกันนะครับคือปกติครับไม่ได้อร่อยเวอร์หรือว่าแย่มากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาตามที่เราคิดว่าดีครับโดยเป้าหมายหลักก็คือถามเขาก่อนว่ามีโชว์ไฟหรือเปล่าเพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่อยากให้เด็กๆได้ดูกันครับ โอ้ โอ้
Oh!
Yes. โอ้
There's fire everywhere.
สวัสดีวันที่2ของการเดินทางครับนี่ตื่นเช้ามาพร้อมกับ วิวที่แสน relax และเงียบเพราะวันนี้ยัง ไม่ค่อยมีคนมานะครับ นี่บรรยากาศ ชิงช้าที่แสนน่านั่ง ผมว่าข้อเสียของการมาเที่ยวฤดูหนาวนะครับก็คือการที่ กลางวันเนี่ยคือช่วงน้ำขึ้น ถ้ามาหน้าร้อนนะครับหาดจะลงไปอย่างเมื่อคืนเนี่ยตอนนอนเนี่ยโอ้ยน้ำลงไปนู่น ไปไกลนู่นเลยแต่พอเป็นอย่างนี้นะครับมันก็ เป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องเลือกเอาครับ น้ำใส แต่ก็อยู่กับน้ำขึ้นหาดสั้นหน่อยหรือว่าจะเอาหน้าร้อน เดี๋ยวผมอยากได้ทั้งคู่จริงๆหน้าร้อนต้องลองมาอีกทีป่ะ ว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้รอ อาหารเช้าอยู่
Hey, babe, Look what a hole I am in. I am in. I try not to think too much about what might have been, might have been. How nice if I just could let you in, let you in. I know you could be my remedy, remedy. How long will you keep trying? I know it's not, babe, it's not easy.
ไม่อยากจะบอกนะครับว่าด้วยความเป็นสายแคมปิ้งของเราเนี่ย อุปกรณ์มันมีอยู่แล้ว แม้แต่ข้ามมาเกาะเสม็ดนะครับ เราก็ยังต้องเอามาด้วย เราถามเขาแล้วนะ ที่รีสอร์ทเขาบอกกางได้ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่อุทยานจริงๆกาง tarp ได้อยู่แล้วครับเพราะเราเคยถามเจ้าหน้าที่เมื่อตอนที่ผมไปที่ หาดแม่ลำพึง ซึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติเดียวกันนะครับ อุทยานแห่งชาติ เขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด ถ้าตรงนู้นกางได้ตรงนี้ก็ต้องกางได้ครับ มันไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าโอเค อันนี้เป็นพื้นที่ความดูแลของรีสอร์ทนะครับ เราก็ควรจะเคารพเจ้าของพื้นที่ที่เขาใช้ทำมาหากิน นะครับ กางปั๊บ ข้างใต้เย็นขึ้นทันที แต่ที่ตลกคือปกติเสาเราเนี่ย3 เมตรนะครับ อันนี้เสาเหลือแค่1.80 เมตรดูเตี้ยทันตา แต่พกมาได้แค่นี้ <laughs> มีปัญญาพกมาได้แค่นี้ครับ ก็ไม่เป็นไรจริงๆ เราเอาไว้ให้เด็กๆนั่งมันก็นั่งได้ อย่าพิงนะ <laughs> พูดได้คำเดียวครับว่า ที่นี่เนี่ย มันดีมากโดยเฉพาะ ฤดูนี้ น้ำใสน้ำฟ้ามาก ผมว่าผมพูดหลายรอบแล้วนะแต่ผมว่าผมไม่ได้มาเสม็ดนานจนผมลืมว่ามันสวยขนาดเนี้ยแล้วทรายก็ละเอียดขนาดนี้ ปกติเวลาดูรูปคนอื่นถ่ายเราก็คิดว่า โอ้ยแต่งเยอะ จริง ๆ ก็ไม่นะก็เป็นอย่างนี้แหละ สวย นี่เราอยู่อ่าววงเดือนครับลืมออกไปนี่เราอยู่อ่าววงเดือน แล้วก็นี่เด็กๆก็เล่นกันใต้ tarp ไป กิจกรรมอีกอย่างที่เรามีให้เด็กๆทำก็คือการเขียนเฮนน่าครับ ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกของเด็กๆเลย ตื่นเต้นกันใหญ่เลยครับ นอกจากจะเป็นกิจกรรมให้เด็กๆแล้วก็ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับ ตอนนี้บนหาดก็ยังดูคนน้อยอยู่นะครับ ช่วยอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยๆกันดีกว่าครับ อ๋อ I ต้อง stay still โอเคค่ะ
หนูก็ต้อง stay still.
แล้วนลินล่ะนลินโชว์ได้ไหมไหนดูซิอ๋อต้อง stay still โอเค อ้าว นี่เราก็ออกมาไหนเด็กๆฮัลโหลหันมาสิ หันมาดูGoPro อ่ะด้านนี้ก็ได้ อ่ะด้านนี้อ่ะ
Hello.
ฮัลโหล
Sea water.
นี่เราออกมาพายเรือคายักนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยว พาเด็กๆมาเที่ยว อ้าว ไป เดี๋ยวเราไปดูคนอื่นบ้าง
Without you on my mind, you couldn't go on together.
Hello.
You said nothing lasts forever.
โอ้เรือลำนั้นเร็วเลยมี
Though you can't deny, hold it
2 power
ได้
all inside.
อยู่แล้ว
ไหนดู ซิในน้ำนี่
No, you can trust me, just close your Eyes, knowing that I'm around. I'll be around. Yeah. You're not scared of love, you're scared of love. Alright, alright. And I.
บนอ่าววงเดือนก็จะมีสะพานเรือแบบลอยน้ำอยู่ตรงกลางหาดเลยนะครับ ซึ่งเด็กๆชอบมากครับ เพราะว่ามันจะลอยขึ้นลงตามคลื่นครับ ก็คือพอคลื่นมาเนี่ย มันก็จะขยับขึ้นลงเหมือนเราเดินอยู่บนน้ำเลยครับ แนะนำให้ไปถ่ายรูปนะครับ ไปเดินเล่นแล้วก็พาเด็กๆไปกันนะครับ ที่สำคัญระวังลื่นล้มกันด้วยนะครับ
พี่ออกมาจากวินด้วย
เช่นเคยครับ เย็นนี้เราก็เดินมาทานอาหารเย็นกันแถวๆที่เดียวกับที่เรากินกันเมื่อวานนะครับ ไม่ได้เดินทางไปหาดอื่นเลย แบบนี้สะดวกสุดสำหรับเรานะครับ ร้านที่เราเลือกกินเย็นนี้ก็คือร้านที่ติดกับร้านที่เรามากินเมื่อวานนั่นแหละครับ และคืนนี้ก็เหมือนเดิมครับพาเด็กๆมาดูไฟ ซึ่งก็ยังตื่นเต้นกันเช่นเคยครับ
Let you go, you go. Oh, but if you only knew, not a day goes by without you on my mind. You couldn't go on together. You said nothing lasts forever, though you can't deny. Hold it all inside. No, you can trust
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของเรา ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ